ตันด้วย ตันใหญ่ โอ้ เชื้อ อันเชื้อมันทิ้งไว้ ต้องขยายต่อ FC ของดีต้องมีหนอนค่ะ FC หนอนเข้า ดูเหลือบ้างไหม โอ้ยบ่เหลือ หนอนกินเบิดแล้ว หนอนกินหมดแล้ว FC เสียดายเนาะ ดอกอ่อนๆอยู่ เผื่อเชื้อมันเหลือบ้าง เอาให้มันลงดิน ขุดออกบ้าง มันเป็นตรงนี้เป็นดงเห็ดก่อนางอยู่แล้วค่ะ FC เห็ดก่อ ดงเห็ดก่อนางอยู่แล้ว ดอกเดียวก็เหลือเฟือแล้ว ดอกบักใหญ่หู ตันบล็อก หนอนไม่กินน่ะมันใหญ่หนักด้วยนะ FC หนักด้วย เห็ดตัวนี้น่าปลูกขาย แต่ว่ามันก็จะมีตัวปวกตัวหนอนเนี่ยชอบกิน แต่ว่า มันน่าปลูกขายที่น้ำหนักมันเยอะค่ะ FC น้ำหนักมันเยอะ แล้วมันก็ดอกใหญ่ มันไม่ดอกเล็กเหมือนเห็ดไข่นะ ตัวนี้มันเป็นเห็ดก่อ เห็ดก่อเนี่ยมันจะออกสีม่วง สีม่วง ส่วนเห็ดไข่เนี่ยจะออกสีเขียว เห็ดไข่อาจจะออกสีเขียว มันจะออกม่วง แล้วตัวเนี้ยมันจะดอกใหญ่นะคะ จะดอกใหญ่ ตระกูลเนี้ย ตระกูลเห็ดก่อเนี่ยจะดอกใหญ่กว่า ดอกใหญ่กว่า เมื่อกี้มันพันมันก็ไปอยู่ตรงโน้น แต่ปกติแถวนี้เนี่ย ถ้าปวกถ้าหนอนไม่มากินมันเยอะ มันก็จะเยอะอยู่ นี่ปวกหนอนชอบขึ้น ชอบกิน ไม่ เลยแบบ ไม่ดูก่อนนะว่ามัน ไปค่ะ FC เห็ดก่อดอกบักใหญ่ เห็ด มาดูเห็ดโคนฝรั่งหน้าของมันมันจะขึ้นไหม เห็ดโคนฝรั่งนะคะ มันก็น่าจะใกล้เริ่ม มันน่าจะเริ่มขึ้นแล้วค่ะ FC มันมีเห็ดเยอะแล้วล่ะ อยู่ในป่านะนางไม่ได้ไปเดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้ไม่มีฝน ถ้ามีแดดนะคะ เดี๋ยวนางจะพาไปเก็บเห็ดนะคะ ถ้าลมไม่แรง ถ้าลมแรงๆนางก็ไม่กล้าไปคนเดียว ต้นไม้ใหญ่มันเยอะ ที่ค้างอยู่นะคะ มันหักค้างอยู่นะเยอะมาก นางก็เลยไม่ค่อยเข้าไป ว่านางไปไม่มีเพื่อนไง ถ้ามีเพื่อนน่ะ คนไทยด้วยกันมาอยู่ด้วยกันเยอะๆเนี่ยนางไปแล้วสนุกสนานกัน นี่ไอ้นางหนูขายาวสิ เอาไอ้นางหนูขายาวนี่ นี่เห็ดขาวขาสั้นค่ะ FC เห็ดขาวขาสั้นน่ะนางจะไปเยอะแยะในป่าใหญ่อะตอนนี้น่ะยิ่งเต็มเลยแหละ เนี่ย ยิ่งเต็มเลย มา เห็ดละโงกเป็นยังไงบ้าง <laughs> เดี๋ยวเด้อ เห็ดละโงกเป็นยังไงเนี่ย นี่ขึ้นอีกบ่ เห็ดละโงกก็ ไม่อยากเก็บมันหรอกปล่อยมัน มันไม่ได้ขยายพันธุ์ไปไหนสักที อยู่แค่สองที่นี่แหละ เนี่ย นี่กับนี่ก็ ขึ้นก็ไม่พร้อมกัน แล้วก็มาทีก็เจอสัตว์กินหมด ไปบ้านลุงแฟรงก์กัน ไม่เข้าไปนะคะ เข้าไปก็จะมีเยอะอยู่ พามาดู โอ้ เนี่ย นี่ค่ะ เห็นแต่รอยสัตว์กินมันเกลี้ยงไอ้หอยแล้ว รอยเห็ดละโงกขึ้น ไปชมวิวบ้านลุงแฟรงก์กันก่อน